คำวิจารณ์ดีมากๆนะครับ ตอนนี้ Rotten Tomato ของ Deadpool อยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในฝั่งของในฝั่งของ reviewer นะครับ หรือว่านักวิจารณ์นะครับ ในขณะที่ฝั่งคนดูเนี่ย โอ้โห ตกมาแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นนะครับ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะเดียวกันตัวหนังก็ทำรายได้สูงมากๆนะครับ โดย Deadpool and Wolverine นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เปิดตัวทุกคนทราบแล้ว เปิดตัวแค่วันแค่สุดสัปดาห์แรกเนี่ย ทะลุทะลวงมากครับ สองร้อยห้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เรียกว่าทะลุทะลวงกว่าการเปิดตัวของ Inside Out สอง ด้วยซ้ำไป แต่ยืนระยะผมไม่แน่ใจว่าจะไปไกลได้เท่ากับแซง Inside Out สอง ได้หรือเปล่านะครับตัวหนัง Deadpool and Wolverine เนี่ย เปิดตัวแล้วก็ทำรายได้ขนาดนี้เนี่ยสร้างสถิติมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำรายได้ทั่วโลกนะครับภายใน ห้า วันแรกที่สูงมากๆนะครับ ประกอบกับการกลายเป็นภาพยนตร์เรท R ที่เปิดตัวสูงสุดตลอดกาลครับ หนังเรื่อง Deadpool and Wolverine เนี่ยถ้าพูดแล้วนะ รายได้ทั้งหมดรายได้ณวันนี้ที่เขาได้เนี่ย เอาจริงๆ ตอนเนี้ยแซงหนัง Marvel เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Marvel ของ Fox หรือว่า Marvel ของ Marvel นะครับแซงไปแล้ว ยี่สิบสาม เรื่องนะครับ เรียกว่าแค่ สาม วันแรกนะครับ Deadpool ทำรายได้เทียบเท่ากับไอ The Marvel ทำรายได้ตลอดโปรแกรมการฉายน่ะ รายได้ตอนนี้เนี่ยเอออย่างที่บอกครับคะแนนเนี่ยมันสูงลิบลิ่วนะครับ ดังนั้นแล้วก็เลยมีการคาดการณ์ครับว่า Deadpool and Wolverine จะทำรายได้ไปไกลขนาดไหนเอาอย่างนี้ พูดง่ายๆ เอ่อมีความเป็นไปได้ที่ยังไงก็น่าจะขึ้นไปติด top ห้าครับ ตอนนี้ top Top of the year Top of the world looking now on creation <laughs> Top of the chart เนี่ยตอนเนี้ยสูงสุดของ Billboard ปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยคือ Inside Out สอง ครับ ตัวเลขทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่ากว่าเดี๋ยวผมขอเช็คชัวร์ๆนะ Box Office Mojo นะ ตัวเลขของ Inside Out สอง ตอนนี้เนี่ย ถ้าเป็น ถ้าเป็น International เนี่ย Domestic หกร้อย International อีก แปดร้อย รวมอยู่ทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย แล้วครับ ดังนั้นตัวเลข หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย เอาจริงๆ น่าจะแซงค่อนข้างยากครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขที่ปกติแล้วก็จะเป็นตัวเลขของหนังทำเงินสูงสุดในแต่ละปีก็คืออยู่ที่พันฝ่าฝ่านี่แหละ พันแบบว่าแตะขึ้นไปถึงพันห้าได้เนี่ยแซงยากมาก แต่อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์หลายๆสำนักนะครับเขาก็เดากันว่า เอ๊ะ มันก็ยังมีความเป็นไปได้นะที่ Deadpool and Wolverine เนี่ยจะไต่ขึ้นไป ชัวร์ๆเลยเนี่ย ชัวร์ๆเลยเนี่ยยังไงก็ขึ้นไปเกิน หนึ่งพัน ล้านครับ อ่า ชัวร์ๆยังไงก็ขึ้นไปเกิน หนึ่งพัน ล้าน แต่ว่าจะขึ้นไปเกิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านไหมเนี่ย นักวิเคราะห์ Box Office เขาบอกว่ามีโอกาสครับ แต่ก็มีโอกาสไม่ถึงเช่นเดียวกันดังนั้นเฉลี่ยเฉลี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน จนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ ตัวหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine อย่างที่บอกครับทำรายได้ทำลายสถิติมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำรายได้เปิดตัวสูงสุดในสัปดาห์แรกเป็นประวัติการสำหรับภาพยนตร์เรท R นะครับทำรายได้ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐในประเทศสหรัฐอเมริกาทั่วโลกไปอีก สี่ร้อย กว่านะครับกลายเป็นอันดับ หก ของการทำรายได้เปิดตัวสูงสุดตลอดกาลนะครับแล้วก็กลายเป็นหนังที่เปิดตัวสูงสุดของทั้งไรอันเรโนฮิวจ์แจ็คแมนแล้วก็ผู้กำกับอย่างชอนเลวีนั่นเองนะครับ เรามาคุยเรื่องสปอยสปอยกันดีกว่านะ ดังนั้นใครที่ไม่เอายังไม่ได้ดูกลัวสปอย ไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนมา สปอยนะสปอยนะย้ำนะจากนี้ไปสปอยนะใครยังไม่ได้ดูปิดไปก่อนนะปิดแต่เสียงไม่ได้นะต้องปิดจอด้วยนะเพราะผมจะ insert ภาพด้วยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวละครที่มา cameo ในเรื่องครับใช่ครับผมกำลังพูดถึงตัวละครแกมบิดนั่นเองครับตัวละครแกมบิดของแชนนิง ทาตัมเป็นตัวละครระดับตำนานนะครับของ Marvel Cinematic Universe ตำนานในฐานะตัวละครที่แบบไม่สมหวังสักทีอ่ะไม่ได้เกิดสักทีมีหนังขึ้นไปอยู่บนเวทีกระทั่งขึ้นไปโผล่บน Comic Con นะครับ เนี่ย เปิดตัวบน Comic Con แล้วสุดท้ายก็ไม่ปรากฏตัวสักทีครับกลายเป็นเรื่องเป็นราวที่แบบว่าน่าเศร้าสำหรับคุณแชนนิง ทาทัมนะครับที่สุดท้ายตัวเขาเองเขาผลักดันมากนะเคยมีเคยมีข่าวกระทั่งว่าจะไปกำกับหนังเรื่องนี้เองด้วยซ้ำไปอ่ะแต่ เอาเข้าจริงๆสุดท้ายท้ายสุด พอ Marvel Studio เขาปรับทิศปรับทางนะครับเอ่อปรับมาจนได้ Fox มาอยู่ในมือเขาก็ไม่สนใจแกมบิดเลยครับแล้วก็เอาแกมบิดโปรเจกต์แกมบิดออกไปอย่างเป็นทางการก็เลยกลายเป็นจังหวะที่แชนนิง ทาทัมก็ค่อนข้าง fail นะครับค่อนข้างรู้สึกแบบเสียใจแหละว่าสุดท้ายไอ้โปรเจกต์ในฝันที่เปิดตัวไปอย่างโปรเจกต์เรื่องแกมบิดเนี่ยตอนเขาเปิดตัวตอนนั้นมันเป็นการเปิดตัวพร้อมกับพวก Fox นะตอนที่ Fox ยังอยู่กับมาไอ้ Marvel ยังอยู่กับ Fox อยู่นั่นน่ะแล้วสุดท้ายก็ไม่เกิดขึ้นจริงนะครับตัวละครแกมบิดเคยมีเคยปรากฏครั้งหนึ่งละใน Wolverine Origin ซึ่งก็มีอยู่นิดหน่อยไม่ได้มากมายนักนะครับแต่สุดท้ายท้ายสุดอย่างที่เราทราบกันดีครับว่าในภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine เนี่ยก็มีการใส่ตัวละครแกมบิดเข้ามานะครับถึงแม้จะเป็นการใส่เข้ามาแบบที่เป็นไปตามความคาดหมายนะฮะเป็นไปตามความคาดหมายแต่ก็ยังเป็นสีสันที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นสำเนียงการพูดลีลาการแอคชั่นหรือว่าการแสดงเป็นแกมบิดของคุณแชนนิง ทาทัมเองนะครับคนดูอย่างเราๆประทับใจครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมว่าแชนนิง ทาทัมเป็นแกมบิด จากโปรเจกต์ที่ไม่มีโอกาสได้กลายเป็นของจริงแล้วมาปรากฏตัวอยู่ในหนังในฐานะตัวละคร cameo เนี่ยผมให้ราคาแกมบิดมากกว่าซูเปอร์แมนนิโคลัสเคจในหนังเรื่อง The Flash สิบเท่าเลยครับซูเปอร์แมนนิโคลัสเคจในหนังเรื่อง The Flash มาแบบ ไม่ work เออไม่ work แต่แกมบิดมาเข้าท่ามีทั้งความจริงจังได้แอคชั่นได้พูดได้ตลกแล้วก็มีซีนมีเรื่องราวอยู่มากพอสมควรครับสิ่งที่น่าสนใจณวันนี้นะครับก็คือจังหวะที่คุณแชนนิง ทาทัมเนี่ยแกเนี่ยโพสต์ผ่านทางโซเชียลมีเดียส่วนตัวเป็นภาพถ่ายใบนี้พร้อมกับข้อความแกโพสต์ภาพสองใบครับอย่างที่เห็นด้านล่างครับเป็นภาพของตัวแกเองถ่ายภาพคู่กับคุณไรอันเรโน ในอดีตและปัจจุบัน แชนนิง เททัมเขียนข้อความครับยาวประมาณสองพารากราฟนะครับเพื่อที่จะอธิบายภาพถ่ายใบนี้และใบนี้ ตัวแกบอกว่า ตัวแกบอกว่า ทั้งสองภาพนี้ ถ่ายห่างกันประมาณสิบปีพอดีเลยครับตอนที่ไรอัน เรโนแสดงตัวอย่างหนังเรื่องเดดพูลภาคแรกให้โลกได้เห็นเนี่ยผมนั่งอยู่ในฐานะผู้ชมนะแล้วผมก็รีบวิ่งไปหลังเวทีทันทีเลยหาตัวเขาให้เจอจากนั้นก็คิดว่า ผมกอดเขาแล้วก็พูดว่าให้ตายเถอะนายทำได้แล้วเพื่อนมันสมบูรณ์แบบมากตอนนั้นเนี่ยแชนนิง เททัมบอกว่าตัวแกเองยังไม่ได้รู้จักกับไรอัน เรโนดีมากเลยครับแต่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนี่ย แชนนิง เททัมบอกว่าในวงการนะไม่มีใครสนับสนุนผมมากไปกว่าไรอัน เรโนอีกแล้วครับ แชนนิง เททัมบอกต่อว่าผมไม่คิดว่าผมคิดว่าการสูญเสียบทแกมบิดไปตลอดกาลเนี่ยจะเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ผมน่าจะไม่ได้มีโอกาสได้ใส่ชุดแกมบิดแล้วล่ะแต่สุดท้ายเนี่ยไรอัน เรโนเขาสู้เพื่อทั้งผมแล้วก็เพื่อแกมบิดณเวลานี้ผมติดหนี้บุญคุณเขาไปตลอดกาลแน่นอนครับเพราะผมไม่แน่ใจเลยว่าจะทำอะไรที่ดีเทียบเท่ากับสิ่งที่ไรอัน เรโนทำให้กับตัวละครแกมบิดแล้วก็เขา ได้แบบนี้ในหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine แชนนิง เททัมจบ ข้อความที่โพสต์ว่า ฉันรักนายว่ะเพื่อนแล้วก็แฮชแท็กถึงชอนเลวี่ด้วยนะครับชอนเลวี่ด้วยเช่นกันเขาเป็นนักสร้างสรรค์ที่ยอดเยี่ยมในทุกระดับทุกอย่างเกิดขึ้นอย่างสมเหตุสมผลผมรู้สึกขอบคุณมากๆที่อยู่ในที่ที่ได้อยู่ในโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ในความคิดของผมเนี่ยมันเป็นผลงานชิ้นเอกเป็น masterpiece เลยแล้วก็เป็นผลงานเป็นความสุขที่บริสุทธิ์มากๆผมแทบจะกรี๊ดในโรงภาพยนตร์เลยนะครับนี่เป็นความรู้สึกของแชนนิง เททัมที่มีต่อการปรากฏตัวในภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine ครับ ยังสปอยอยู่นะยังสปอยอยู่นะ ยังสปอยอยู่ยังคงสปอยกันต่อนะครับคราวนี้เป็นสปอยที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง เราทราบกันดีครับว่า หนังเรื่อง Deadpool and Wolverine เนี่ยเต็มไปด้วยการปรากฏตัวของตัวละครที่เหนือความคาดหมายเออมี Blade มีไอ้อะไรนะแต่ว่าเอาจริงๆก็ เหนือความคาดหมายประมาณหนึ่งใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าไอ้ที่เราเคยไล่กันมานะครับว่ามีความเป็นไปได้บ้างว่าใครจะมาโผล่ใน Deadpool and Wolverine เนี่ย ไม่หลุดสักตัวนะครับไม่มีตกเลยอาจจะหายไปบ้างแต่ก็มีการ mention ถึงแต่ไม่มีใครที่อยู่นอกการคาดเดาโผล่มาเลยถูกไหม มีแต่หายออกไปโอเคแหละเราอาจจะเดาเยอะอ่าเราอาจจะเดาเยอะ มันก็เลยพวกด็อกเตอร์เอ็กซ์ ไอเบนเอฟเฟล็กที่เป็นแดร์เดวิล แล้วก็อีกบางตัวที่เราเคยเดาว่ามันจะมีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีซึ่งอันนั้นไม่แปลกแต่ สุดท้ายหนังก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ขนาดแบบโอ้ยตัวนี้มาได้ไงวะแบบนั้นอ่ะไม่มีไม่มีอะไรแบบนั้นนะครับแต่สำหรับเราไม่มีถูกไหมครับสำหรับเราคนดูเนี่ยไม่มีก็มี Blade มีอิเล็กตรามี เอ็กซ์ ยี่สิบสาม มีไอ้แกมบิดมี Human Torch มี X-Men ต่างๆออกมาเต็มไปหมดเนี่ยก็อยู่ใน มี Incredible Hulk ผมมาแป๊บหนึ่งเออเหนือความคาดหมายอาจจะเป็น Wolverine ที่เป็นไอ Henry Cavill อันนั้นแบบ มึงมายังไงนิดหนึ่งอ่าแต่ว่า ก็ไม่ได้มากนัก Blade เนี่ย Blade เนี่ยคุณโกเอ มันอยู่เหนือความคาดหมายในกรณีนี้อ่ะผมอธิบายแบบนี้ก่อน Blade เนี่ยหลายคนเขา เขา มันจะมาจริงเหรอวะแบบนี้ครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนทำ Blade ภาคที่สามอ่ะมันมีข่าวว่าไรอันเรโนกับคุณเวสลีย์สไนป์เนี่ยมีปัญหากันเออมีปัญหาเหมือนเขาทะเลาะกันอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็เลย เขาเลยรู้สึกว่าแบบเวสลีย์สไนป์จะมาเหรอวะเขาเคยทะเลาะกับไรอันเรโนนะแต่สุดท้ายก็มาก็ถือว่าโอเคเออเออเออผมว่าเซอร์ไพรส์สุดไอ้นี่ฮะไอ้วูล์ฟเวอรีนเตี้ย <laughs> ผมชอบชอบอ่ะน่าเกลียดมากฮะ เออ Blade Blade ไม่ได้เป็นข่าวหลุดทั้งหมดไม่ได้เป็นข่าวหลุดครับคุณจตุรงค์ทั้งหมดเป็นการคาดเดาเป็นข่าวลือแต่ Blade อยู่ใน Blade อยู่ในข่าวลือนั้นด้วยแต่ว่าเป็นการ เดากันว่าจะเป็น Blade มาเชอร์ฮาร่าอาลีหรือว่าจะเป็น Blade เวสลีย์สไนป์ที่มาปรากฏตัวแต่มีมีอยู่ในนั้นมีอยู่ในข่าวลือโอ้ผมอ่านทุกอาทิตย์ครับข่าวลือใครจะมาปรากฏตัวบ้างเนี่ยเอออาจจะมีแบบว่าอันนึงที่คนแบบว่าไม่มีก็คือเทเลอร์สวิฟต์นั่นแหละครับอ่ะอันนี้ตรงประเด็นทวิธาน Lady Pool แต่ Lady Pool นี่บอกแบบนี้ก่อนนะมันมีข่าวเมาส์กันว่า มีสิทธิ์ว่าที่เห็นเดินมาสะโอดสะองอ่ะอาจจะไม่ใช่เบรกไลฟ์ลีนะ คือมันมีหลายคนนะครับเดดพูลอ่ะเออ เขาเรียกว่าอะไรนะเดดพูล เดดพูลอะไรวะ เดดพูล เอาอยู่ๆก็อยู่ๆก็นึกไม่ออก เดดพูล Deadpool Corps เออเขาเรียกว่า Deadpool Corps ก็ที่มันมาเยอะๆนะครับมีเฮดพูลมีหมามีแมวมีคาวบอยมีอะไรอย่างเงี้ย ก็ มีรายชื่อหลายๆท่านที่เป็นเซอร์ไพรส์ มีทั้งไอ้คาวบอยเดดพูลไอ้นั่นหลายคนจำได้เสียงมันคือแมทธิวแมคคอนโนเฮย์อ่า เบบี้พูลสองตัวเดดพูลเด็กกับเบบี้พูลเนี่ยเป็นลูกของไรเนโนสองคนลูกสาวกับลูกชายเป็นลูกไรเนโน เลดี้พูลเนี่ยเป็นคุณเบลคไลฟลีย์ซึ่งไม่แน่ใจว่ามาเปล่าอ่าไม่แน่ใจว่าตัวมาไหมเพราะว่าถ้ามา น่าจะเปิดหน้ากากถ้าให้เสียงเฉยๆไม่เปิดหน้ากาก แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วอย่างที่บอกครับ มีเซอร์ไพรส์จนได้ครับมีเซอร์ไพรส์จนได้แล้วก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์แค่เราครับ เป็นเซอร์ไพรส์ไอ้ ไรอันเรโนด้วย ที่ไรอันเรโนไม่รู้ว่ามีคนเนี่ยยืนอยู่ใน Deadpool Corps ด้วย ไรอันเรโนมาโพสต์โซเชียลมีเดียหลังจากที่มีการเฉลยเรื่องนี้อย่างเป็นทางการนะครับแกโพสต์คำว่า this is how I found out you tell me กูเพิ่งรู้ว่าเป็นมึงนะเนี่ยที่มึงมาบอกเนี่ยเนี่ยพูดแบบเพื่อนๆกันเป็นแบบนี้ คนหนึ่งใน Deadpool Corps Variants ของ Deadpool ที่ยืนเดินกันมาเป็นขโยงเนี่ย คนหนึ่งที่อยู่ในนั้นที่เพิ่งจะถอดหน้ากากแล้วมาเฉลยว่าเฮียผมเอง แล้วแลนโนไม่รู้เนี่ยคือ แฮร์รี่ฮอลแลนด์ครับ แฮร์รี่ฮอลแลนด์คือน้องชายของไอ้ทอมฮอลแลนด์ ที่เล่นเป็นสไปเดอร์แมนนั่นแหละนะครับก็มาปรากฏตัวอยู่ในนั้นด้วยนะครับนี่เป็นโพสต์นะครับที่แบรนด์โนโพสต์ถึงแฮร์รี่ฮอลแลนด์นะครับก็เป็นอีกหนึ่งสีสันที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์เรื่อง Deadpool and Wolverine นั่นเองครับ